ก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันให้ดูแผน ทางผู้ปั่นก็ปั่นให้ดูมุมกว้างๆ ตามนี้ฮะ มุมกว้าง เนี่ยปั่นเอง สองสองฝั่งสองด้าน มุมกว้างๆตามนี้ฮะ ก็ปั่นไปเรื่อยนั่นคือด้านหน้า เห็นนะหมู่บ้านก็ยัง โอเคอยู่นะยังโอเคอยู่ ฝั่งโน้นเห็นไหมพระอาทิตย์ ตกฝั่งโน้น ก็ถือว่าโอเค ให้ดูวิวไปก่อน พอดีมีรถมา ต้องหลบรถ พอดีรถเข้ามาโน่นฮะบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกดินดูสวยเลยล่ะ เส้นนี้น่าปั่นครับรถไม่เยอะนะ รถไม่เยอะปั่นสบายสบายรถไม่เยอะแล้วบรรยากาศก็ ก็ยังดีนะเย็นๆเนี่ยบรรยากาศดีมากเลย ว่างๆก็มาปั่นกันครับหรือมาวิ่งออกกำลังกายก็ยังได้ เพราะว่า เส้นนี้ รถไม่เยอะด้วยชาวบ้านก็ใช้กันน้อยมันจะเป็นวงกลมเหมือนนะมันเป็นวงกลมถ้าปั่นจาก ทางพฤกษามาก็จะเป็นวงกลม เนี่ยฮะถนน ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส บอกว่างั้นฮะข้างหน้าพระอาทิตย์กำลังจะลงตกดิน ครับ ให้ดูภาพโดยรอบก่อนดูภาพโดยรอบ มุมกว้างๆมุมกว้างๆ ภาพโดยรอบมุมกว้างๆตามนี้ครับ ก็ให้ดูภาพ ก็ยังมีการทำไร่ทำนา โดยเฉพาะส่วนมากแถวนี้จะทำนานะฮะ นาก็จะเป็นนาหว่านซะมากกว่าน้ำก็จะเอามาจาก ในแม่น้ำท่าจีนเรานี่แหละสูบขึ้นมาเพราะน้ำยังอุดมสมบูรณ์อยู่เนี่ยฮะ น้ำยังอุดมสมบูรณ์อยู่ วิวพระอาทิตย์ก็เลยตกดิน เป็นภาพบรรยากาศที่สวย นะฮะรู้สึกว่า พลังงานแบต ก็โอเคอยู่นะครับ ผมไปก่อนไม่รู้ว่า เส้นทางนี้ระยะทางไม่เยอะ ระยะทางไม่เยอะก็ประมาณทัก เจ็ดแปดกิโลคือปั่นออกมาจากหมู่บ้าน แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายตรงวัดลาน เลี้ยวซ้ายตรงวัดลานตากฟ้า นะครับระยะทางไม่เยอะ ออกกำลังกายวันละนิด เพื่อให้ ร่างกายวอร์ม อยู่ตลอดเวลายิ่งอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยนะครับต้องหมั่นออกกำลังกายดูแลสุขภาพ นะครับแล้วก็ห่างไกลพวกอบายมุขพวกสิ่งเสพติด ต่างๆก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวมัน ดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับ ก็บรรยากาศก็ยังดีอยู่ เดี๋ยวยังไง ก็ชมวิวไว้ก่อนนะครับวิวโดยรอบตามนี้ฮะ วิวโดยรอบเส้นทางที่ปั่น ก็ตามนี้ วันนี้ให้ชม เอ่อวิวธรรมชาติของ สองข้างทางจะเป็นทุ่งนา เป็นทุ่งนาซะมากกว่าจะไม่มีวิวอะไรมากมายคือให้ดูธรรมชาติเพราะว่า ก็ปั่น มาเอาบรรยากาศเอาธรรมชาติก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ยังเป็นทุ่งนา ทุ่งนาก็ยังเขียวขจีอยู่ ทำนี้ทำนี้เขา เขาจะทำนาหวานนะเป็นนาหวาน เป็นนาหวานแถวเนี้ย ส่วนมากก็ใช้เวลาประมาณสัก สามเดือนกว่าๆ จะเข้าสี่เดือนเขาก็เกี่ยวแล้ว ช่วงนี้ จะเป็นนาหวาน ตรงนี้เป็นโค้งเมื่อก่อนตรงนี้ยังไม่มีบ้านตอนนี้มีบ้านขึ้นมาแล้ว อันนี้เป็นโค้งเป็นนาหวาน มันสี่เดือนก็เกี่ยว เขาเกี่ยวเขาก็จะมีรถมาเกี่ยวนะรถมาเกี่ยว พอรถมาเกี่ยวปุ๊บก็ เอาเข้าโกดัง ขายเลย ครับจะไม่เหมือนแถวทาง อีสานหรือทางภาคกลางเมื่อก่อนนี่เกี่ยวก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งขายส่วนหนึ่ง เมื่อก่อนนี่จะเป็นนาดำแต่ทุกวันนี้จะเป็นนาหวาน เพราะว่า คนส่วนหนึ่ง เข้าในเมืองหางานทำก็นาดำจะไม่ค่อยมีแล้ว จะเป็นนานาหวานซะมากกว่า ครับ เส้นทางนี้ก็จะมาออก ตรง เขาเรียกว่าสี่แยก สี่แยกตรงวัดลาน จะเป็นสี่แยกตรงวัดลานนะนะจะมี ถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะไปทางห้วยโพ แต่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะไปทางวัดลาน แต่ถ้าเราตรงสี่แยกขึ้นสะพาน ก็จะไปทางโผล่ตรง วัดสำโรงอะนะไปโผล่ตรงวัดสำโรง อ่ะตรงตรงเนี้ยนะครับ อันนี้ ทางผู้ปั่นเองก็ ให้ดูใหม่ ความเร็วก็อยู่เนี่ยฮะ ประมาณ สิบแปด สิบเก้า